สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ที่ช่องเสี่ยอาร์ม JO วัน นะครับผม ตอนนี้นะครับผมอยู่หน้าสำนักงานนะครับ ตอนนี้กำลังจะเดินทางนะครับ ไปที่ พระประแดงอาเขตนะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ คืนนี้นะครับ ก็คือพอดีไปจับมือกับบอสโจไว้แล้วว่าคืนนี้จะไป เอาไปก็ไปถึงตอนไหนก็ตอนนั้นแหละพี่น้องเนาะ <laughs> นะครับผมไม่เป็นไรเราเราพูดจริงทำจริงอยู่แล้วนะครับ ผมตอนนี้เดี๋ยวให้ มาชมบรรยากาศการซ้อมคร่าวๆนะครับ ก่อนเดินทางนะครับ บาทพ่อปันเล่นลานไหมอันนี้ที่ซ้อมนะครับ ซ้อมแบบนี้เลยนะครับจะใช้สำนักงานเป็นที่ซ้อมนะครับผม พี่ลูกแก้ว ซ้อมเพลงใหม่กันนะครับพรุ่งนี้ก็จะซ้อมใหญ่อีกทีหนึ่งซ้อมสองวันนะครับ ก่อนเปิดฤดูกาล ซ้อมนี่เลย กองสดเลย เสียงอาจจะดังนิดนึงพี่น้อง ปาดฟิวดี <laughs> แต่ว่าใหญ่เดินทางแล้วนนท์ เดี๋ยววันนี้เอารถตู้ไปนะครับ นู่นแล้วผู้จัดการบอลนะ ใส่เสื้อบอกเกรงใจเลยเนาะ
ขออนุญาต ครับ
เออเขาญาติมาดอีกแล้ว ใส่เสื้อสาวน้อยไปเลยไปดูสาวน้อยคืนนี้ไปไปแล้วก็กลับไหมเออไปแป๊บเดียวแล้วก็กลับนะครับ ไปยัง เตรียมตัวตัวนี้ปีเตอร์ ขับรถเลยครับ อันนี้ข้าวอาจจะโลกหน่อยพี่น้องนะครับ ปีเตอร์ขับเหมือนเดิมวันนี้ จะช่วยขับนะครับ ไปชมข้างในดีกว่า เดี๋ยวจะให้แกะเพลงอีลาเพลงวัดโจด้วยนะครับ ตอนนี้ตาลทรายก็มาแล้ว บรรยากาศสดๆซ้อมเพลงนะครับ ก่อนเปิดฤดูกาลนะครับผมจะออกพรรษาแล้วพี่น้อง งานยาวนะครับก็เลยต้องซ้อมกันก่อน จานบอลจานชง
ไอแพดขอไอแพดไอแพดไอแพด
เอาแท็บเล็ตมา
ไอแพดมาเร็ว จะไปได้ฟังเร็ว
ซ้อมเพลงกันครับผม
ไปดูด
<laughs>
ไปดูด้วย
ฟิลร้าน มาเล่นร้าน เนี่ยจานแฟน ครับเดี๋ยวจะเดินทางแล้วพี่น้อง นะครับก็ให้ทีมงานซ้อมกันไปก่อนนะครับพรุ่งนี้ซ้อมจริงนะเดี๋ยวจะกลับมาอีกคืนนี้เป็นไงวันนี้ สุดยอดไหม ชัดเปี้ยเออ
ลองลองครั้งแรก
เออครั้งแรกครั้งแรก โอเคพี่น้องครับไปละ บ๊ายบายบ๊ายบายเจอกัน
บาย
เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน
หนีแล้วหนีแล้วไปหานางเอก
ไม่ไปไปไปหาสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปหาอีหลาเออเออ เออ อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ทราย วันนี้ร้องเพลงเอื้นฮัก ซ้อมไหมเออ ซ้อมอะไรซ้อมอะไรเหรอ ซ้อมอีกมีเพลงใหม่ไหม อะไรสลินสลินอะไรนะ
ยังไม่แกะเขาบอกรอรอบหน้า
อ๋อ
เป็นของใครของมันก่อน
อ๋อโอเคเคลียร์ก่อน
เขาบอกว่ารอรอบหน้า
เมื่อกี้เหมือนเขาลอง เหมือนเขาเล่นอยู่ดิล่ะ ก็ลองแกะดูถามดิ สาวสลินได้ไหม
สาวสเลนไหนบอกรอบหน้า สาวสเลนไหนบอกอาทิตย์หน้า
อะไรนะ งั้นก็แกะวันนี้ไปเลยเพลงใหม่แกะไปเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาตรวจความเรียบร้อยนะ พรุ่งนี้จะมาตรวจความเรียบร้อยแกะเลยวันนี้เอาให้ได้ พรุ่งนี้ซ้อมจริง นี่ครับโอเคพี่น้องนะครับโอเคปะ เดินทางไปกันเลย
นี่พี่ดำจะไปหา
เออพี่ดำไปหาอีหลา ไปเลยไป ไปดาไป นี่ครับผู้จัดการบอลอยากไปเที่ยวด้วย พระประแดง พระประแดงอาเขต <laughs> ทีนี้พบกันนะครับถึงตอนไหนก็ตอนนั้นแล้วพี่น้องเลิกตอนไหนก็กลับตอนนั้นเลยครับ เออเอาไป ไปไปหานางเอกกัน นางเอกน้อย
อีหลา วันนี้ผมได้ฉายาใหม่แล้ว
ทำไม
เป็นพี่ดำของอีหลา ผมจะดูแล
ตั้งชื่อให้เบิร์ด
ผมจะปกป้องอีหลาได้ใครรังแก
เออเป็นไงล่ะดูดูหน้าโหดด้วย
ผมจะปกป้องอีหลาครับใครที่รังแกอีหลาเดี๋ยวพี่ดำไปจัดการให้ครับ
นั่นฝากไปติดตามช่องปีเตอร์ตะกล้องด้วยนี่ ตะกล้องไทยรถแห่นะครับ
ไปกันเลยอีหลารอแล้ว กินข้าว
อยากเอาตังค์ซื้อถ่านไหมเด้อ
เ
สองพัน
อุ้ย
กินไม่ใช่แล้ว
น่าจะเป็นกล่องใหญ่
เปิดแก้มันนะ
เป็น พรีเมียมดีวะ อะไรป๋า
ใช่บัตร
ร้อยเดียวพอ
เอ้ยอย่าเอาอย่าเอาตรงแป้งฝั่งอันนั้นนะเออฝั่งนั้นเออฝั่งนั้นได้
โอ้เยอะมันหลายร้อยเท่าไหร่
แบงค์อันนี้เป็นแบงค์สิริมงคลนะครับ
ใช่บอสโจให้มาเมื่อวานนี้แบงค์ของหลวงปู่ศิลาเนาะไหนดูก่อนดูสักหน่อย
ใช่
นะครับมีอ่า บอสโจให้แบงค์หลวงปู่ศิลามานะครับ แล้วก็ นี่ นี่ของหลวงปู่ศิลานะครับนี่ แบงค์หมานนะครับสาธุพี่น้องนะครับผม หลวงปู่ศิลานะครับ ตอนนี้ก็กำลัง let's go town นะครับพระประแดงพิมพ์ไปพระประแดงอาเขตเลยนะครับ
แดง
ออกเดินทางเรียบร้อยแล้วนะครับ ห่างจากสาวน้อยได้ไม่กี่วันเลยนะครับก็ คิดถึงอีกแล้ว
ถึงวันยัง
ยังไม่ถึงวันเลยนะครับเพิ่งถึงประมาณแปด
เพิ่งกลับมาถึงตีห้า
หมดแล้ว
โอ้ยอย่าว่าตีห้าเลยแล้วเจ็ดโมง
เจ็ดโมงครึ่งอ่ะ
เออว่ะ
เจ็ดโมงแปดโมงนุ่น แปดโมงยังนั่งอันนี้กับบอสโจอยู่นะ <laughs> ยังนั่งทำปกให้บอสโจอยู่นะครับ ไม่เป็นไรพี่น้องนะครับวันนี้จับมือกับบอสโจแล้วก็ต้องไปนะครับตามคำสัญญาของลูกผู้ชายเนาะนะครับเท่าไหร่ไม่ว่านะครับแต่ผิดคำพูดไม่ได้นี่
เอ้ยไม่ใช่
เสี่ยอามมันต้องแบบนี้อยู่แล้วใจมันใหญ่เนี่ยพี่น้อง
เป็นอะไรอ่ะ
<laughs> นะครับ โอเคพี่น้องก็ถ้าเจอกันทักทายกันได้นะครับอีกเช่นเคยนะครับเมื่อคืนนี้ก็โหพี่น้องมาขอถ่ายรูปเยอะนะครับไม่เคยเจอโมเมนต์แบบนี้นะครับขอบคุณนะครับ เอฟ ซี อีลาขอบคุณทุกกำลังใจนะครับขอบคุณจริงๆนะครับผมเอาน้ำเอาอะไรมาให้โอ้อิ่มชื่นใจมากนะครับผมชื่นใจหลายๆพี่น้องนะครับผมขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจนะครับส่วนเสี่ยเอ็มน่าจะรอเคลียร์งานทางบ้านเสร็จก็เดี๋ยวจะได้ขึ้นไปเนาะพี่น้องเนาะนะครับก็ถามเสี่ยเอ็มแล้วนะครับผมก็คิดถึงคิดฮอดพี่ชายห่างกันบ่ได้คือกันนะครับผม ก็จะได้เดินทางนะครับสาวน้อยช่วงนี้ก็จะเดินทางบ่อยหน่อยนะครับผมพอช่วงเปิดฤดูกาลไทยรถแห่แล้วก็ จะเบาๆลง หรือเปล่า <laughs> นะครับเพราะว่าไทยรถแห่ก็มีผู้จัดการแล้วนะครับตอนนี้นะครับยังสมัครมาได้นะครับผมในถ้าเกิดหลายๆคนผ่านแอปสีฟ้าแล้วเนาะเข้าไปคอมเมนต์หรือว่าทักมาได้นะครับผมยัง backstage สองคนแล้วก็ แอดมินเอ้ยไม่ใช่
ผู้จัดการสอง
อ่าพจกนะครับผมอ่ามาได้นะครับผมมาคุยกันเนาะพี่น้องเนาะอยากได้คนที่คิดบวกนะครับ ไปข้างหน้าเนาะพาวงไปข้างหน้านะครับ จะได้อะไรใหม่ๆนะครับ ผมก็จะให้รับสายแทนด้วยหลายๆอย่างเนาะพี่น้องเนาะเคลียร์พวกเรื่องสัญญาหรือว่าอะไรต่างๆเนาะนะครับ ผมส่วนผมก็จะเป็นอ่า ทำคลิปทำอะไรสายคอนเทนต์ทั่วไปเนาะพี่น้องเนาะนะครับ แต่ว่าไม่ใช่เรา จะแบบทิ้งไทรถแห่เด้ <laughs> คือเราคุมอยู่เหมือนเดิมนั่นแหละนะครับ แค่แบ่งเบาภาระเราลงนะครับ ผมเพื่อให้งานมันออกมาดีขึ้นนะครับ ได้คิดแนวคิดใหม่ๆของคนรุ่นใหม่ด้วยนะครับ ผมเราก็รุ่นใหม่อยู่นี่หว่า ไม่หลายๆคนไงหลายหัวดีกว่าหัวเดียวเนาะเออจะเป็นจังซี่เนาะพี่น้องเนาะนะครับ ผมว่าใครมีแนวคิดดีๆนะครับ ก็สามารถสมัครเข้ามากันได้เนาะพี่น้องเนาะโอเคคราวนี้ก็ ออกเดินทางแล้วนะครับ ผมเดี๋ยวเจอกันนะครับ ที่พระประแดงอาเขตเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ผมอ่าช่องไหนลงก็ไปคอมเมนต์ฝากคอมเมนต์หน่อยด้วยว่าเสี่ยอาร์มกำลังไปว่าท่านเพราะว่าผมยังไม่ได้บอกนะเออแต่ว่าผมก็คำพูดก็คือคำพูดนะครับ พี่น้องนะครับ ไปก็ไปโอเคครับสำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องนะครับ กดไลค์กดแชร์กด subscribe คอมเมนต์เข้ามาทักทายกันได้นะครับ แล้วก็ ขอให้พี่น้องนะครับ ปังๆมันมาลำลำรวยๆเนาะนะครับ ผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย